ดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ Stage Accountant นะคะ สำหรับรายการเราในวันนี้นะคะ มีผู้เข้าชิง ร่วมเข้าชิงรางวัล 200,000 บาทสำหรับวันนี้นะคะทีมไหนจะเป็นทีมที่สามารถทำแจ็คพอต 100,000 บาทของเราแตกได้นะคะ สำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นใคร แล้วเขาจะสามารถทำแจ็คพอตเราแตกได้หรือเปล่า ขอเชิญพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองกับผู้ชมด้วยค่ะ
ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่อเนมค่ะ
มาจากไหนกันเอ่ย
เชียงใหม่ค่ะ
ใต้ค่ะ
มาไกลทั้งคู่นะคะ สำหรับ รายการของเราในวันนี้จะมีระดับ ทั้ง3ระดับให้คุณอุ้มกับคุณเนมได้เลือกนั่นก็คือระดับปานกลาง ระดับง่าย ปานกลางและยาก ทั้งสองคนจะเลือกระดับไหนดีคะ
อืม
เลือกยากเลยไหม
ปานกลางก่อนก็ดี
ปานกลางก่อน โอเคค่ะปานกลางค่ะ
ทั้งคู่ได้เลือกระดับปานกลางมานะคะ คำถามระดับปานกลางของเรามีอยู่ว่า รับเงินค่าบริการจากลูกค้าจำนวน 5,000 บาท จะแสดงผลบวกหรือลบคะ
อืม ข้อนี้ ดูงง
เขาบอกว่าได้รับเงิน เขาบอกว่าได้รับเงินใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องได้เงินสด แกว่าไหม
อืม
ตอบ ตอบข้อคอควายค่ะ บวกเงินสดบวกรายได้
และคำตอบที่ทั้งสองคนได้เลือกไปนั่นก็คือข้อคอควาย คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อคอควายค่ะ
แค่นี้เหรอ
และระดับ ต่อไปที่ทั้งสองคนจะเลือกคือระดับอะไรคะ
โอ้ยมาปานกลางแล้วก็
ไปยากเลย แล้วพวกเราก็ยืนฟัง
และคำถามที่ทั้งสองคือระดับยากนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดจัดเป็นประเภทของหนี้สิน
คำถามสั้นมาก
เออ
ทำไมคำตอบยาวมาก แกว่าข้ออะไรอ่ะ
อืม งองูอ๋อไม่มีไม่มี เอาข้ออะไรอ่ะชอชิงเอ้อนี่ก็ไม่มี
เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย กอไก่นี่แบบ ไม่เคยได้ยินชื่อ
เอ้ยแต่มันคุ้นๆนะ
อันอาจจะเกิดขึ้นไม่เคยได้ยินเลยนะเรียนมา คอควายเป็นไง
ขอค่ะ
คอควายเป็นไง
ก็ดีอ่ะ
ก็
ตอบอะไรอ่ะ
ตอบข้อคอควายเนาะ
อืม
อืมคอควายดีกว่าขอตอบคอควายค่ะ
และคำตอบที่ทั้งสองคนได้เลือกไปนั่นคือคอควาย แต่คำตอบที่ถูกต้องของเราในข้อนี้ก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ เป็นที่น่าเสียดายสำหรับคู่นี้มากนะคะ ที่ไม่สามารถทำแจ็คพอตของเราแตกได้ โทษความผิดนะคะ แต่ไม่เป็นไรสำหรับคู่นี้นะคะ ถึงไม่สามารถทำแจ็คพอตเราแตกได้ แต่เรายังมีอีกคู่หนึ่ง รอคุณอยู่ในช่วงหน้าค่ะ
ให้ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอจะทำให้โลก ใหม่คอนเนตโต้ทีรามิสุหอมกลิ่นกาแฟโดนสุด อร่อยโดน มันสุดทนคอนเนตโต้ทีรามิสุ
I just came to say hello. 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 Hello.
แชร์โค้กแชร์ความรู้สึก
ยุ่งทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำผิวมิ้นจึงเหนื่อยล้าหมองคล้ำต้องฟื้นบำรุงด่วน
นิยามใหม่ ครีมบำรุงกลางคืนกานิเย่ซากุระไวท์ไนท์เข้มข้นด้วยซากุระเอเซนส์มากถึง 2 เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผิวล้ำลึกดุจมาส ชุ่มชื่นต่อเนื่อง 12 ชั่วโมง ให้ผิวอมชมพูสะพรั่ง 60%เตรียมรับผิวนุ่มเด้งเปล่งปลั่ง
ที่สุดผิวอมชมพูของมิ้น
ใหม่กานิเย่ซากุระไวท์ไนท์
พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองกับผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะชื่อเนค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
มาจากไหนกันคะ
มาจากไหนวะ
มาจากไหนกัน
อาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหมือนกันค่ะมาด้วยกันค่ะ
ฟ้ากับคุณเนเลือกระดับ ว่าคุณฟ้ากับคุณเนจะเลือกระดับง่ายปานกลางหรือยาก เชิญทั้งคู่เลือกได้เลยค่ะ
เอาระดับไหนดีคะ
ง่ายดีกว่าเนาะ
เอาระดับง่ายก่อนก็ได้ค่ะ
ว่าทั้งสองคนได้เลือกระดับง่ายมาแล้ว ต่อไปเราจะเริ่มคำถามกันเลยนะคะ เชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนเข้าประจำที่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับระดับแรกนะคะ ระดับง่าย คำถามมีอยู่ว่า สมการบัญชีคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ปรึกษากัน
อันไหนอ่ะ ขอไข่แล้วกันเนาะ
ขอตอบขอไข่ค่ะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ
และคำตอบที่ทั้งสองคนได้ตอบนั้นก็คือขอไข่ใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ค่ะ
เดี๋ยว
และตอนนี้นะคะคุณฟ้ากับคุณเนได้ตอบคำถามข้อแรกของเราถูกไปแล้ว และระดับต่อไปที่คุณฟ้ากับคุณเนจะเลือกเป็นระดับอะไรดีคะ
ขอเลือกเป็นระดับ
ปานกลางเนาะค่ะ
ปานกลางค่ะ
ระดับต่อไปที่คุณฟ้ากับคุณเนเลือกนะคะเป็นระดับปานกลางคำถามมีอยู่ว่า ข้อใดแสดงผลการดำเนินงานของงบกำไรขาดทุน
ข้ออะไรดีอะ
อืมกอไก่ก็น่าจะใช่นะ
แต่ฉันว่าขอไข่
ขอไข่เหรอ
ขอไข่นะ
อ่ะงั้นลองขอไข่ดูแล้วกัน
ขอตอบขอไข่ค่ะรายได้กับค่าใช้จ่าย
และคำตอบที่ทั้งสองคนได้เลือกไปนะคะนั่นคือขอไข่ คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือ
ต้องเข้าแล้ว
ขอไข่นั่นเองค่ะ ถามสุดท้ายแล้วทั้งสองคนจะชิงรางวัลแจ็คพอต100,000 บาทไปได้หรือเปล่า คำถามข้อสุดท้ายมีอยู่ว่า ข้อแตกต่างระหว่างวิชาการบัญชีต้นทุนงานที่สั่งทำและวิธีการบัญชีต้นทุน ช่วงผลิต ตอบค่ะ
ข้ออะไรอ่ะ
นี่กอไก่นี่ขอไข่นี่ขอควาย
อืมกูเห็น เราเห็น เราว่าขอไข่นะ
ทำไมอ่ะ
เธอคิดว่าข้อไหนอะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวขอควายนะ
แต่เราว่าขอไข่
ทำไมอ่ะขออะไรไหนขอหลักการหน่อยสิ
เรียนมา
อ๋อเลย
ไม่ใช่อาจารย์กำลังสอนอยู่เรื่องนี้
อืม
ค่ะขอตอบขอไข่ละกันค่ะอ่านมันยาวเกิน
ค่ะเราสุดท้าย
นะคะและคำตอบที่ทั้งสองคนได้เลือกไปนั่นก็คือขอไข่เป็นคำตอบที่
โห หน้าก็หมองคล้ำ แถมความมันยังกวนใจ ปัญหาผิวมาคู่เลย
กานิเย่เทรนด์ใหม่โฟมล้างหน้า ใหม่กานิเย่ Duo Clean โฟมพลังคู่จากวิตามินซีบริสุทธิ์และ white clay เนื้อโฟมสองสีให้ถึงสองผลลัพธ์เห็นๆ ไม่ใช่แค่ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส แต่ยังบวกช่วยควบคุมความมัน ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่ได้ถึงสองหน้าดูใสกิ้งเลย ใหม่กานิเย่ Duo Clean
เพราะเราใส่ใจ
หนึ่งน่ารักสองน่ารัก1,700ก็ต้องน่ารัก ยิ้ม แย้มสดใส เราก็จะยิ่งน่ารักหนึ่งน่ารักสองน่ารัก1,700ก็น่ารักเนอะ
안녕하세요
น่ารักสไตล์เกาหลีบีนคอลลาเจน1,700 มิลลิกรัม
สดใสร่าเริงเข้าไว้อะไรดีๆจะตามมา
ใหม่ Being Collagen มีคอลลาเจน 1,700 มิลลิกรัม
1,700
สายลับของเราจะถือซองมาชิตะ รหัสติดต่อคือมาชิตะแปลว่าอร่อย เมืองไทย มาชิตะ
อร่อย
หึ
อร่อย
คุณ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
โอ้โห อุ๊ยกินกันทุกคนเลยอ่ะ คนไหนอ่ะ
มาชิตะ แปลว่าอร่อย
คุณนั่นเองอ่ะ มาชิตะแปลว่าอร่อย
สาหร่ายอร่อยก็มาชิตะ
มาชิตะอร่อยเนี้ยบสาหร่ายเต็มๆ
นะคะ และคำตอบที่ทั้งสองคนได้เลือกไปนั่นก็คือขอไข่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ นะคะสำหรับทั้งสองคนได้เงินแจ็คพอตของรายการเราแตกไปแล้ว ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีขนมเทียนตายายนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบ้านที่ให้เราใช้ถ่ายทำคือบ้านณัฐวดีปกแก้วค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย